สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เมรี่เทยฮามาแล้วนะคะพี่น้องค่ะ มาแล้วนะเจ้าค่ะมาแล้วมาแล้วสวงไข่สวงน้ำมากก็อยากกินสมนะพี่น้องค่ะ นี่เลย อีหยังตี มะยมมะยมเน้นๆเลยเจ้าค่ะ ส้มแขวพี่น้องค่ะ กินมะยมส้มแขวน้ำลายแตกสวดสวด แห้งไปตีนจนมาแห้งน้ำลายแตกเห็นนะมันที่พี่น้องค่ะ น่ากินไหมคะแล้วก็แจ่วยั่วๆจ้ะแจ่วน้ำพี่น้องค่ะ แจ่วน้ำยั่วๆค่ะ นี่ใหม่ๆเด้อนี่เด้อนี่ จากต้นโอ้จากต้นนะคะนี่เห็นบ่นี่เห็นพวนไหมคะ มากินสมน้ำกันกินสมบักย่อมพี่น้องค่ะน้ำลายแตกสวดๆออกแล้วเนี่ย มะยมลูกโตๆทั้งนั้นเลยพอดีค่ำพี่น้องค่ะพอดีค่ำ ผมจะกันนี่ โอ้ยเฮีย เฮียหมดแล้ว พอดีคำเลยนี่ดูสิ จิ้มก่อนจิ้มก่อน ขอจิ้มก่อนจุ่มเลยพี่น้องค่ะ จุ่มเลย สมปากจันนะ เยี่ยมจริงๆเลิศ อันนี้อย่างเตี้ย อันนี้แนวขอบพี่น้องค่ะ อันท่านไหนมันหน่วยใหญ่สิเนาะ เอาเขียงมาน้ำยูจะหันมันอันใหญ่เอาขึ้นบ่ได้ นี่เนาะ อันไหนมันใหญ่แห้งสิเนาะ มันสิแหม่ สิ ถูกให้มันแปลกๆไหม ถูกมันแปลกๆไหมมันได้ข้ามกับการสิตุ้ยจริงไหม ตุ้ยเนี่ย เห็นไหมประมาณนี้ เอาไว้ข้างล่างไม่ใหญ่ปวด มา กินบักย่อมแล้วก็กินน้ำมันจะขี้เหี้ยมันจะติดผอมแต่ว่าจะไปท้องร่วงบ่ค่ะ มา พร้อมค่ะ มาลงมือกันเลยมาพี่น้องค่ะมากินส้ม ส้มบักยมส้มเปรี้ยวนี่แหละ ส้มบักนมเลิศเนี่ยมาเป็นมายั่ว มาหลายรอบแล้วโอ้ น้ำลายอีหน่อยแตก จุ่มมันไปเลย ส้มปากสั่น มันยั่วจริงๆ มันต้องเน้นเลย เลิศ นี่เลิศฮะ สมมติพี่น้องจะเหงื่อแตก เลิศ เป็นพวนลองดูสิ หนึ่งอุ้ยจังหวะนี่1 2 3 4ลูกเบาๆพวนนี้1 2 3ไม่จำเลย เลิศ โอ้ยเลิศเลิศ สวง สวงพี่น้องขาสวงเด้อ แซ่บอีหลีเด้อ มึงย่อมขึ้นมาแต่ใหม่ๆนี่ สมปากกัน เนี่ย มาเด้อมายั่วพี่น้องค่ะมายั่วมายั่วยั่วยมกับเมลี่นะมายั่วยม ยั่วยมนะคะ เอาไว้ก่อนลูกสาว ยั่วยมค่ะสองลูกเบาๆยั่วยมจ้า เลิศ เลิศ เป็นไข่ซ้ำมาไหมเนี่ย อยากกินสมๆรสนี่สวงแล้วนี่สวงแล้วหนึ่ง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 นี่ยั่วยมนี่เยี่ยมจริงๆพี่น้องค่ะแซ่บ มันสวงเลยมองที่หลังน้ำแร่แช่น้ำร้อนไม่ลีไหลสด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 อีก สมกับเพื่อนน้ำลายแตกอยากค่ะอยากไงอยากกินสมจะอยากกินสมยังเกิดปอดย่อมพี่น้องค่ะ ยั่วยมจริงๆ ยั่วยมมาก ผู้ใดอยากไปหามากินด้วยพี่น้องเลย วันไหนไม่กินอ่างเลย ว่าไม่รีดไข่อยากซวงเปรี้ยวปากน่ะน้ำลายแตกน่ะน้ำลายสอน่ะพี่น้องรู้จักไหมน้ำลายสอน่ะ อยากกินส้มปะเนี่ย คือหาแล้วกินแล้วเนาะปุ๊บเป็นแค่นี้จะเสียงพันไหนมากเนี่ย อยากกินส้ม นี่ก็เลยยั่วยมนิดๆเลยค่ะยั่วยมนี่มาพวนน้อยนี่ จุ่มมันลงไป แจ่วก็ต้องเป็นแจ่วเหนียวแจ่วน้ำเลยพี่น้อง นี่จังสิตุยเลิศ เอาไว้กับแซ่บประโยชน์พี่น้อง เพิ่นอยากให้บ่ได้ข้อแง่ได้ก็กิน มีความสุข แล้วก็เมื่อนี้วันนี้นี่รุยผ่า ตัดรอบที่สองเอาน็อตออก ก็ขอให้เพื่อน ผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วก็ปลอดภัยกลับมาบ้านเร็วๆเราจะไปถ่ายคลิปด้วยกันจะว่าฝาก ความคิดหอดคิดถึงไปกับมาดามจูนแล้วล่ะพี่น้องคะฝากไปแล้วมาดามจูนไปแล้วแต่บ่รู้ว่าจะเข้าเยี่ยมได้บ่หรือบ่ได้จังซี่นะแต่ว่าฝากมาดามจูนไปแล้วมาดามจูนไปอุบลแล้ว นะเจ้าค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้เพื่อน ผ่าตัดรอดปลอดภัยและกลับมาบ้านเร็วๆเราจะได้ไปถ่ายคลิปด้วยกันนะพี่น้องเนาะพี่น้องคิดพอดคิดถึง จะไปนั่งกินข้าวกับอีเมตตอมคือเก่านะพี่น้องไปถ่ายคลิปกันคือเก่า ล่ะ โทรหากันอยู่พี่น้องโทรหากันคือเก่าหั่นล่ะ ไม่ห่างหายไปไหน ยังไม่รีหรือเครื่องไข่นะ มันจะซ่วงไข่ ยั่วยมเลยจ้ะ เลิศเลิศเลิศ ผู้ใดอยากส่วงขึ้นไม่ดีเด้อไปยั่วยมเด้อไปเอาบักยมนี่มันยั่วไปตุยแจว เอายมนี่ตุยแจวเลิศเลิศเลิศนี่ ตุยแจวเหนียวเลิศเลิศ นี่เฮ็ดจังซี่นี่ เลิศ ยั่วยม มีแห้งส่วงพี่น้องค่ะ แซ่บอีหลี ผู้ใดเห็นไม่ดีกินแซ่บจะมาหาดาได้ไปหามากินผุน ไปหามากินแล้วมันส่วงผุน แซ่บเห็ดเจียวเหนียวตุยๆเป็นอย่างยุ่ยๆจังซี่ เอามาตุยบัดนี้เลิศ บ่ได้เป็นก้อนกระถิ่มลงสิ ถิ่มลงสิ แล้วก็คุเลีย คุเลียคุเลียบึบ คุเลียคุเลียบึบแล้วตดบัดนี้ ส่วงหาหน่วยสมๆแล้วพี่น้องส่วงอีหลีนี่จะส่วงบ่ส่วงแตกซาๆออกเงียนี่แตกออกบึ้ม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  น่ะ มันก็ไรเงา ยั่วยมยั่วยมมา เอาลงอีกก่อน เลิศ ผู้ใดมักคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากคอมเมนต์ ว่ามักบ่มักเด้อพี่น้องจะได้ทำต่อไปจะไม่ได้มายั่วยมยั่วนั่นยั่วนี่ให้กินกินให้เบิ่ง มักบ่คลิปกิน มักบ่คลิปกินยั่วยมชอบไหมถ้าชอบคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้กับบิลลี่ด้วยนะเจ้าค่ะ เอาไว้สนิทแหละพี่น้อง ขอไปยั่วเลิศต่อก่อน ถ้าถ่ายคลิปก็ยังยั่งไว้อยู่ด้วยนี่ เดี๋ยวมันสิโพดสิโพไปเพราะสิว่าหิวโพดหิวโพดก็เลยยั้งไว้นิดๆนั่นแหละพี่น้องเดี๋ยวขอปิดคลิปแล้วจะไปยั่วหนักๆก่อนนะคะพี่น้องค่ะไปเด้อพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับแม่ลีเนี่ยทำมาคลิปนี้ นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะไปแล้วพี่น้องค่ะไปขอไปยั่วเน้นๆก่อน บ๊ายบาย